ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับเอกไดวิ่งเช่นเคยครับวันนี้เอกไดวิ่งพาพี่น้องมายิงปลาบนบกที่ฝายระเริงนะครับฝายระเริงนี่ก็อยู่ เขตวังน้ำเขียวนะ ฝั่งหลังเขื่อนลำพะเพิงนะครับอำเภอวังน้ำเขียวเขตติดต่อวังน้ำเขียวครับ ปากช่องนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มาลุ้น ให้กำลังใจกันพี่น้องว่าจะเจอปลาหรือเปล่าสภาพอากาศวันนี้ฝนตกเมื่อคืนครับวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยไม่มีแดด ลมก็เชิงจะแรงนิดนึง เดี๋ยวคอยลุ้นไปด้วยกันว่าจะเจอปลาหรือเปล่านะครับไป ต้นตะขบนี่ก็ขึ้นได้นะ มองไปฝั่งนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนู่นกัน เดินไปดูข้างหลัง มีน้องคนนี้เขายิงอยู่ ขึ้นต้นไม้อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวไปดูข้างหลัง มีที่ให้นั่งยิงปลาแล้วครับ ตรงนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้เลย โล่งๆเลยครับตรงนี้ ดูกันว่ามันจะมี ปลาขึ้นหรือเปล่านะ เหนื่อยคือกัน ลองดูครับ เดี๋ยวผมใส่แว่นกัน ยังไม่ได้ใส่แว่น มันท่านเห็นเลย มองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ ท้องฟ้า เต็มไปด้วยเงาสะท้อนจากท้องฟ้า ต้องเอาแว่นใส่ โอ้น้ำใสอยู่พี่น้อง เห็น ไอ้ อะไรนะ จอกเห็นไอ้ต้นไม้ต้นผือรากผือเก่า มันจะมองเห็นแต่ท้องฟ้าใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองเทสแว่นให้ดู แว่นตัวนี้นะ แว่นโพลาไรซ์นะครับสามารถสั่งได้จากร้านเอกไดวิ่งนะครับ ดูนะครับอันนี้ไม่ได้ใส่แว่นนะ อันนี้แว่นนะครับลองเอาแว่นใส่เข้าไป ปึ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะเห็น ตัดแสงท้องฟ้าออกไปนะครับมันก็จะเห็นปลาเห็นวัตถุใต้น้ำได้ชัดเจนขึ้นนะครับลองดูนะครับอันนี้เอาออกปึ๊บ เห็นไหม มันก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ท้องฟ้าขาวจูนพูน เห็นป่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีแว่นยิงปลานะครับตัวนี้เห็นไหมใส่เข้าไปปุ๊บ นี่นะครับ อันนี้ไม่มี เห็นชัดเจนครับ นี่ใส่แว่น อันนี้ไม่ใส่ สามารถสั่งได้นะครับร้านเอกไดวิ่งมีทั้ง สีชาและสีดำนะครับมีหลายราคานะครับสามารถสั่งได้ มี180 200 250นะครับใครที่สนใจก็สามารถโทรมาสั่งได้เลยที่เบอร์ 0884597467 นะครับ โอเค สำหรับเรื่องของแว่นก็จะประมาณนี้นะครับ จัดไปครับ
อยู่ทางใต้เฮ้ยปลาชะโดเห็นไหมเห็นไหม โอ้ เดี๋ยว มันตะคิโม ไหลไปนู่นละ โอ้ยปลาชะโดพี่น้องปลาชะโด เสียดาย เพิ่งขึ้นมาเลย ปลาชะโดน้อยครับใหญ่ไม่ใหญ่ครับ ใช้ประมาณ2 โลนิดๆ3 โลประมาณ เจอปลาชะโดแล้วครับ ขึ้นปืนก่อนพี่น้อง ให้ผ่านไปลายพอยเลยนะ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ลูกหลานมาคบหากิน ให้มีโชคมีลาภให้ได้ให้ม่านเด้อ น้องเขายิงแล้วนะ น่าจะเป็นปลาชะโดแกวะ นั่นว่าน่าจะไม่โดนว่ะเสียงว่ะ ปลาชะโดปลาชะโด ฮะ ขึ้นมาอีกเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่เปล่า ลำมันลด เฮ้ยว่าคือขึ้นดีทางนู้นน่ะ ยังอยู่ไหมน่ะ โอ้ไปยิงจักบาทก่อนนะ เดี๋ยว ลงไปหาน้องมันก่อนครับพี่น้อง น้องยิงปลานิล2 ทีแล้วมันบอกยังอยู่3 ตัวหน่อย ตอนนี้ก็ย้ายมานั่งห้างนี้นะครับ สวยมากเลยทำเลสวยมากเลยตรงนี้ร่มด้วย ดูทำเลครับ ห้างเขาทำอย่างดีเลยครับ ขึ้นมาแต่ว่ากิ่งมันจะโน้มๆนิดนึง ไม่รู้มันจะโครมลงไปหรือเปล่านะ <laughs> นั่งได้ทั้งวันพี่น้อง ตรงนี้ เมื่อกี้น้องมันขึ้นอยู่ต้นนี้ไง อยู่ต้นนั้นแล้วมันยิงไปต้นปาล์มน่าจะอยู่ในร่องคลองแล้ว แต่ตรงนี้มันจะเป็นทางเข้าร่องคลอง ถ้าปลามาเห็นหมดเลย เพราะว่าน้ำมันใสพี่น้องมองเห็นพื้นเลยนะเห็นไหม เห็นพื้นขาว น้ำลึกน่าประมาณสักเมตรกว่า ลองกะเอา ยิงน่าจะยากหน่อยเพราะว่าไม่เคยยิงน้ำลึกขนาดนี้ถ้าปลาไม่ลอยนะ คอยติดตามดูเนาะว่ามันจะมีปลาเข้าหรือเปล่านะ แต่หมายสวยนั่งได้ทั้งวันครับหมายนี้ ปลาช่อนปลาช่อน ลืมเบิดเซฟ เฮ้ยมันลอยเข้ามาใกล้ๆแล้ว ลอยเข้ามาใกล้แล้วพี่น้อง รอให้มันขึ้นไหม โอ้ลงไปแล้ว โอ้ยมานี่แล้วมานี่แล้ว หามเอ้ยลืมเบิดเซฟ ใส่โลครับปลาช่อนท่อนใหญ่ครับ หายไปไหนแล้ววะ เสียดายยิบหายหามเอ้ย ลืมเปิดเซฟ เหนียวไกลไปแล้วนะเมื่อกี้นะจึกหนึ่งว่ะ แต่ก็ใจเย็นนะเมื่อกี้นะเพราะว่า ยิงแล้วปืนไม่ได้ปลดเซฟแล้วปลามันลอยมานี่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ นำลงไปแล้ว ใจเย็นไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้ยิงจัดจะนี่แหละ ส่วนมากถ้ามายิงปลาบนบกลมมันแรงๆเนี่ยปลามันไม่ค่อยขึ้นนะ เป็นเหมือนกันไหมพี่น้อง ถ้าวันไหนลมแรงๆเนี่ยปลามันไม่ขึ้น แดดไม่มีอย่างเงี้ย จอยลอยเลย พักเบรกกินข้าวก่อนเอ้ยไม่ใช่กินข้าว นี่นะครับ ลงท้องบุญท้องอะไรนะ ขนมปังเบ้งเบ้ง แต่ซอยนี่แหละพี่น้อง โจ่ไป นมถั่วเหลืองและซอย10 บาท อยู่ท้องแล้วพี่น้อง กินแล้วก็เก็บไปด้วยอย่าไปทิ้งไปเรื่อย ในบ้านเราก็ใส่ขยะ ทิ้งขยะไป จับกันต่อไปพี่น้อง มันจะได้ยิงปลาไหมเนี่ยลมขึ้นแรงแต่ ลมไปลมเงามันก็ดอกก็ระยะ เดี๋ยวผมจะย้ายหมายดีกว่าครับลมมันแรงเกินพี่น้องดู ลมมันแรงแล้วปลามันไม่ขึ้นนะเดี๋ยวผมไปหา ขึ้นอยู่ใต้ ร่มไม้ใต้ต้นไม้อยู่ในคลองดีกว่า เผื่อมีปลาช่อนมีอะไรขึ้นให้ยิงบ้างตรงนี้มันลมมันแรงแล้วปลามันไม่ลอยไหม เห็นปลาชะโดมันจะเห็นมันวิ่งอยู่ใต้นู่นน่ะน้ำมันใสมันมองเห็นตัวดำๆลอยๆไหลไปนู่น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 แล้วก็ยิงก็ไม่โดนนะครับ เดี๋ยวย้ายหมายไปที่นู่นดีกว่าพี่น้อง ไป คอยติดตามดู มาแล้วครับมาแล้วครับ ดำๆอยู่ตรงนั้นครับ แม่นมันแล้วแม่นมันแล้วพี่น้อง เดี๋ยว ใช่ปะวะ น่าจะใช่นะ แม่น ไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยังอยู่ยังอยู่พี่น้อง โดนครับโดนครับ วิ่งเข้าป่าไปแล้วครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ เฮ้ย ดีกว่าไปนั่งอยู่ ข้างนอกน้ำโล่งๆนะ โอ้โหเต็มๆครับ โอ้โหได้ถุงพลาสติกมาด้วยไอ้สัตว์ ขนาดในป่าอย่างงี้ยังมีถุงพลาสติกนะ มาดูกันครับ นี่นะครับ ปลาช่อนนะครับ เกือบข้ามนะ เล็งใส่หัว โดนนี่ครับ ใสสวยอยู่ครับครึ่งโลได้ครับตอนแรกนึกว่าตัวร้อย แต้มแรกครับ จัดไปครับพี่น้อง1แต้ม มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้ว เห็นมันลอยผ่านนี่ไปเมื่อกี้มันจะทะลุตรงนี้แหละ ดูดีๆนะ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ปลาช่อนครับปลาช่อน มันลอยมานี่ มันลอยเข้ามานี่แหละ ดูดีๆ นี่ปลาผมเอามัดไว้นี่ มันเรียกปลาตัวอื่นมา มาจริงใช่ไหม ไปไหนแล้ววะ มันจะมองยากนิดนึงนะถ้าปลามันไม่ ยังไงมันไม่เคลื่อนที่ เมื่อกี้เห็นไหลมาตรงช่องนี้ เข้ามาในป่านี่แหละ ตอนนี้ยังไม่เห็นครับ พยายามมองดูอยู่พี่น้อง ต้องรอให้ปลามันไหล มันถึงจะเห็น ตัวแล้วพี่น้อง นู่นนะมันโผล่อยู่นะมันขึ้นไปได้ไง เห็นไหมดำๆนั่นพี่น้อง มันบังแดดพอดีว่ะ นั่นนะ หันหน้าให้ เฮ้มัน ผ่านนี่ไป มันไปขึ้นไปอยู่นู่นได้ไงวะเลือตัวใหม่วะ นู่นนะ มันหันหน้าให้ผมอยู่ครับ อยู่ใต้ต้นไม้นู่นครับ ใจเย็นๆดูกัน ดูอาการมันกันพี่น้อง ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ไซโลนั่นแหละ แปลกมากเลยว่ะ หายไปไหนแล้ว เฮ้ย ปลาหายตัวได้ เฮ้ย งงดินี่ หันมาดูนี่แป๊บเดียวหันไปดูอีกทีไม่มีละ เฮ้ย หายไปไหนล่ะ เอ้า อะไรวะ ผมว่าผีหลอกผมกลางวันคักๆพี่น้อง ตรงนี้มันก็เป็นเหมือนโป่งเหมือนซ้ำนะ น้ำซับ เพราะคลองมันจะอยู่ตรงนู้น แต่ตรงนี้มันจะเป็น เขาเรียกอะไร เป็นบึงน้อยๆ เห็นตัวโคโลแท้ๆปลาคอตัวนี้ มันจะหายไปใส่ไว้วะ โอ้ย งึดหลาย น้ำก็ไม่ได้ลึกอะไรมันก็ไม่มีกิ่งมงกิ่งไม้อะไรในตรงนั้น ให้มันไปไหนมันก็ แค่แป๊บเดียวเนี่ยหันมาดูอย่างเงี้ย ไม่ถึง3 วินาทีท่ามั้ง หันไปดูอีกทีไม่มีแล้วอ่ะ
นี่นะครับลักษณะ ตรงที่ผมยิงปลาอยู่นะครับ ผมขึ้นอยู่ต้นนู้นนะพี่น้อง ตอนนี้มันก็จะเป็นเหมือนน้ำซับ จะเป็นบึงแต่คลองมันจะอยู่ตรงนู้น จะเป็นบึงเป็นหนอง ตรงนี้นะ ยิงปลาช่อนปลาลอยเข้ามาตรงนี้ ไม่เห็นปลาพี่น้อง อ้าว กะว่าผีหลอกกันชัด ลงต้นไม้มาแล้วครับ ทั้งฝนทั้งลมมาแล้วพี่น้อง เล่นหนูแล้ว ดู อยู่ดีๆฝนก็ตกครับพี่น้อง ไปแล้วครับมาอยู่แล้ว ขอขมาเด้อเจ้าพี่เจ้าพาก็ได้ ลูกหลานก็มาหาคบหากิน มาได้มาหักมาหวงมาได้มาลบมาลูแล้ว ปกปักหลักษาเด้อมาคบมากินให้ได้ให้มันเด้อลูกหลานข้อขมา ไปแล้ว ย้ายมานั่งอยู่ต้นตะขบนี่นะครับ บนยอดตะขบเลย เป็นป่าบัวเห็นป่าบัวหมดก็มีช่องตรงนี้ นั่งดูก่อน หนีฝนมาเมื่อกี้พี่น้อง โอเค เฮ้ยปลาอะไรวะ เห็นขาววาบเลยเมื่อกี้นะตรงนี้ ปลาอะไรไม่รู้ เม็ดขึ้นเลยอะ เฮ้ยปลาอะไรวะยาวโลยเลย อู้ ไม่โดนพี่น้อง ปลาอะไรวะ เหมือนยี่สก แต่ก็เหมือนชะโดด้วยแหละ เห็นยาวๆยิงกดลงไปเลยเมื่อกี้นะ เผื่อลงไปลึกเกินหรือเปล่าไม่โดนว่ะ อู้ ตัวขาวไหมหางขาววาบเลย เหมือนปลานวลจันทร์ ถ้าเป็นชะโดมันต้องเป็นลายดิใช่ไหม โอ้ยังอยู่นี่พี่น้องโอ้ยี่สก พี่น้องยี่สกยี่สก เดี๋ยวร้อนไม่ได้เดี๋ยวร้อนไม่ได้ ปลายี่สกครับ
เมื่อกี้เห็นเป็นตัวเลย เอาเงี้ยงพับใส่นะ ต้องเจอของใหญ่ ปลาใหญ่ต้องเจอของใหญ่ของหนัก อันนี้จะเป็น เงี้ยงพับนะครับไม่ใช่เงี้ยงตายนะ ตัวนี้พี่เอกคนบนดอยนะครับให้มาตอนที่ผมไปยิงปลาไอ้ ที่ป่าจีนนะครับเจอนายเอกแกเอาให้มาลองดอกนึง อ่ะวันนี้ได้ลองแล้วนะครับนายเอก นี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวลองดูครับ แกบอกว่ายิงปลาใหญ่นี่ต้องจัดแบบของแบบนี้ โอ้โหนั่นยังเห็นตัวอยู่ครับ อันนี้ได้เทสไอ้ เหี้ยงพับของพี่เอกคนบนดอย ครั้งแรกเลยตั้งแต่ นายแกให้มานะ ยังไม่ได้เอามาลองยิงดูสักที เท่าที่ผมเคยเจอนะ ปลายี่สกปลานวลจันทร์เนี่ย มันจะชอบลอยตอนเย็นๆนะพี่น้อง เดี๋ยวเรานั่ง ซุ่มดูกันจนเย็นเลยนะ ว่ามันต้องได้ยิง คอยติดตามรับชมให้กำลังใจกันพี่น้อง เนี่ยเป็นเม็ดขึ้นเม็ดขึ้นเม็ดขึ้นอยู่ใต้นี่ ตัวมันอยู่นี่แหละ แต่มันยังไม่ลอยเฉย หายเลยว่ะ พลาดเลยว่ะเดี๋ยวรอให้มันขึ้นมาก่อนนะเปิดกล้อง เดี๋ยวแบตจะหมดพี่น้อง ขวดโผล่ขึ้นมาเฉยพี่น้อง เป็นไปได้ไหมขวด น่าจะขวดเบียร์นะ มันจมน้ำอยู่ แล้วมันโผล่ขึ้นมาได้ไง พี่น้องว่ามันแปลกไหม วันนี้ผมมีแต่เรื่องแปลกๆอ่ะนั่งดูปลาอยู่ ขวดโผล่ขึ้นมาเฉยปุ้ง น้ำผุดนุ่งขึ้นมานึกว่าอะไร ปกตินะถ้าพูดถึง ความเป็นจริงนะ ขวดแก้วเนี่ย ถ้ามันไม่จมมันก็จะเป็นรอยอยู่อย่างนั้นใช่ไหม แต่นี่อะไรมันจมน้ำอยู่ตั้งแต่ไหนไม่รู้ขวดจนเป็นขี้โคลนหมดอะ แล้วอยู่ดีๆมันโผล่ขึ้นมาได้ไงนะ <laughs> โอ้ยให้ลองคิดดูพี่น้องลองคิดดูเล่นๆ <laughs> เงืดหลายมือนี่ โดนครับโดนครับ โดนครับอาจจะโดน ครับโดนครับ โดนครับ พี่น้อง ลอยไปนู่นแล้วครับ ดึงมาดึงมาอย่าเข้าไป โดนครับโดนครับปลาชะโดครับ เปิดกล้องไม่ทันไหมเนาะ เจอลูกดอก5 มิลเข้าไปครับลูกนี้ครับ ลูกเงี้ยงครับเงี้ยงพับของ นายเอกคนบนดอยนะครับ ปลาชะโดครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับพี่น้อง ดึงขึ้นมาเลยครับ ไซส์น่าจะประมาณสัก2 โลได้ครับ โดนครับ โอ้ ตัวดำปีเลยครับไม่ใช่2 โลแล้วพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะพี่น้องนะ เจมมือปืนมาด้วยครับ
ได้ไหมครับ
ได้ปลาโดตัวหนึ่งกำลังเอาครับ กำลังยิงเมื่อกี้นี่เลย มาบ่อยไหมพี่
แทบทุกวัน บ้านอยู่แถวๆนี้แหละ
<laughs> เนี่ย
มาดูเนี่ย
ครับปลาโด
มานานยัง
มาตั้งแต่เช้าแล้วครับ
โอ้
<laughs> พี่น้อง ดู
ข้างในนู่นได้ไปนั่งไหม
ไปมาแล้วครับ แล้วผมกลับมาตอนฝนตกกี้เนี่ย โอ้สายใหญ่อยู่ครับ สวยเลยครับตัวดำกิ๊บเลยพี่น้อง ทะลุเลยครับ โดนกระดูกพอดีครับ โอ้นี่ เห็นดำๆมายิงใส่ลงไป เกือบไม่โดนนะโดนมาช่วงหางเลยพี่น้องนะ สายสวยครับ น่าจะ3 โลครับตัวนี้ สุดยอดครับนี่นะครับขอบคุณน้าเอกคนบนดอยบ้างนะครับ ที่ให้ลูกดอก เจ๋วๆมาลองนะครับทีนี้ นัดแรกครับวันนี้น้าเอก นัดแรกหมานเลยครับ ลูกดอกเงียงพับ5 มิลนะฮะตัวนี้ สุดยอดครับ ปลาชะโดไซส์3ครับไม่เหลือครับ อยู่น้ำลึกนะเห็นดำๆอย่างเดียว เนี่ย ไซส์สวยครับไซส์3ครับพี่น้อง น่าจะ3 โลครับตัวนี้ ขอบคุณน้าเอกอีกครั้งนะครับสำหรับลูกดอกมันๆลูกดอกดีๆนะครับ เงียงพับตัวนี้นะฮะ นี่บอกจัดปลาใหญ่นี่ไม่มีหลุดนะครับตัวนี้ ไปเดี๋ยวเราไปจอบยิงปลายี่สกใหม่ครับ เย็นๆน่าจะเข้าน้าแกเจ้าถิ่นเข้ามาตอนเย็นแกบอกมาเกือบทุกวันแกมาเฉพาะตอนเย็นเนี่ยผมสันนิษฐานว่าปลาน่าจะเข้า ช่วงเย็นนะช่วงเย็นปลาน่าจะขึ้นดีนะ ไปพี่น้องลุ้นไปด้วยกันครับ จอบกันไปเรื่อยๆครับ ผมว่ามันต้องขึ้นนะมันต้องขึ้นมาให้ยิงอีกจักบาทนะ ก่อนค่ำนะเฮ้ยมาจริงๆด้วยพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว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  เห็นป่ะเห็นป่ะ ไปได้แล้วไปได้แล้ว โดนไหมครับ โอ้ยบ่โดนอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ยังวะ โอ้ใจร้อนไปหน่อยนึงเนาะ รอให้มันขึ้นดีๆกันมันวนมันมาแล้วมันวนออกไปเงี้ยยิงใส่เลยเมื่อกี้นะโอ้ยบ่ถูก พี่น้องเอ้ย ปลายี่สกครับไซส์ประมาณ3 โลนี่แหละพี่น้อง เห็นจะๆเลย โอ้โห เป็นยังไงมันก็บ่ถือวะ โอ้ย ยิงลูกปืนตกต่ำพี่น้องเอ้ย ลูกปืนตกต่ำกว่าปลา2 รอบแล้ว
ผลงานวันนี้ก็2แต้มครับทั้งวันตั้งแต่4 โมงเช้าจน6 โมงเย็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปลาชะโด นี่เจ้าถิ่น มาทุกวัน
อายค่ะอาย
อายก็อายอายแล้วครับแต่แกเราคิดเลยว่าไอ้โดนได้เลย
โอเควันนี้ก็2แต้มนะครับไม่แห้วไม่แห้วยิงยี่สกใหญ่นี่ไม่โดน2ทีพลาด มันอยู่ลึกไงมันไม่รู้ยิงยังไงมันยิงไปไม่โดนเฉยเลย เผื่อมากโพดมั้ง ลูกปืนตกต่ำนู่นนะ
ใช่
เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ ใครยังมายิงมานะ หมายนี้มาแต่เช้ากับตอนเย็นนะ